ช้างป่าเรียกตัว ช้างบ้านเรียกเชือก ช้างเผือกเรียกช้าง ณ ป่าใหญ่แห่งดงพญาเย็น มีโขลงช้างใหญ่ที่อาศัยอยู่รวมกันอย่างสงบสุข ช้างแต่ละตัวมีชื่อ มีเรื่องราวและสายสัมพันธ์ที่อบอุ่น วันหนึ่ง สายลมพัดพาข่าวดีมา แม่พังชื่อดวงเด่นจอมใจกำลังจะมีลูกน้อย เธอเป็นแม่พังคู่ใจของแม่ดำจอมขวัญ และเป็นแม่พังที่แม่ดำจอมขวัญรักมาก แม่ดวงเด่นจอมใจท้องโตมาตั้งแต่ปีก่อน และในช่วงวันที่ 10 ถึง 13 กันยายน 2568 เธอก็ให้กำเนิดช้างตัวน้อย กลางป่าที่เงียบสงบ ลูกช้างยังเดินไม่มั่น ขาเล็กๆ สั่นระริก แต่ก็พยายามลุกขึ้นตามสัญชาตญาณ และเมื่อกระจิดริดน้อยห้อยงูน้อยข้ามถนน ทุกคนก็รู้ทันทีว่าเป็นช้างพลาย พลายทองปนคำพันธ์จึงให้ชื่อเธอว่าจอมพล เพื่อให้มีจอมเหมือนพี่สาวจอมไพร แม่ดำจอมขวัญได้หลานชายแล้วหนึ่ง แต่ไม่รู้ว่าเธอจะรับรู้หรือไม่ เพราะเธอหายไปครบปีแล้ว ปี 2568 นี้มีลูกช้างเกิดใหม่ถึงสามตัวในเครือแม่ด้วน ตัวแรกคือดวงใหม่ ลูกของแม่ดวงแก้วคชรัตน์ แม่ของกุนเชียงนั่นเอง ดวงใหม่ปรากฏตัวมาเมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2568 ดูแล้วมีความเป็นช้างพังมากกว่าพลาย แต่ก็เติบโตแข็งแรง อายุ 6 เดือนแล้ว แม่ดวงแก้วนั้นมีลูกสามตัว คือกุนเชียงคชรัตน์ คชาคชรัตน์ และดวงใหม่คชรัตน์ ซึ่งมีแนวโน้มว่ากุนเชียงจะได้น้องสาว เป็นครอบครัวที่อบอุ่น มีนามสกุลกันทุกตัว ลูกช้างตัวที่สองชื่อใบข้าว เป็นลูกของแม่บุษบา แม้ยังไม่รู้เพศแน่ชัด แต่ดูจากท่าทางแล้วน่าจะเป็นพลาย ใบข้าวเปิดตัวมาเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2568 ขาแข็งแรงเดินคล่อง คาดว่าจะเกิดก่อนหน้านั้นราว 1 เดือน ใบข้าวเป็นหลานสายตรงของแม่ด้วน มีพี่สาวชื่อไพลิน มีพี่เลี้ยงมืออาชีพชื่อหนูฟ้าใส และพี่เลี้ยงสายห้าวชื่อหนูหวินสร้อยสุวรรณา ทุกตัวผลัดกันดูแลใบข้าวเป็นอย่างดี ตอนนี้ก็อายุ 4 เดือนแล้ว แม่ดวงเด่นจอมใจ พาลูกน้อยที่เกิดได้ไม่กี่วัน มาเปิดตัวเหมือนแม่หางทองพาโอลิฟมาโป่งอาจารย์แมว เธออยู่ในสายตรงของแม่ดวงดาวหางสั้น เป็นช้างตระกูลดวง ที่มีพี่เลี้ยงชื่อหนูดวงจันทร์ เมื่อแม่ดวงเด่นจอมใจตกลูก แม่ดวงดาวก็มาเป็นแม่รับ และหนูดวงจันทร์ก็มาเป็นพี่เลี้ยง ซึ่งก็เป็นไปได้ว่าหนูดวงจันทร์เป็นลูกของแม่ดวงดาวนั่นเอง และก็เป็นพี่สาวของเด็กชายอาทิตย์ เมื่อแม่มาเป็นแม่รับให้แม่ดวงเด่นจอมใจ จึงพาลูกสาววัยพี่เลี้ยงมาเลี้ยงหลานด้วย ก่อนจะตกลูกแม่ดวงเด่นจอมใจตามโขลงแม่ดวงแก้วไปที่ทุ่งกวาง ตอนนั้นแม่ดวงแก้วมีพี่เลี้ยงสองตัว คือหนูดวงพรและหนูดวงจันทร์ ดูเหมือนว่าแม่ดวงเด่นไปหาพี่เลี้ยงไว้ล่วงหน้าขณะที่เธอท้องแก่ เพื่อดูแลลูกที่กำลังจะเกิด เมื่อดวงใหม่อายุ 6 เดือน หนูดวงพรก็ดูแลได้สบาย แม่ดวงเด่นจอมใจจึงรับเอาหนูดวงจันทร์มาเป็นพี่เลี้ยงลูกของเธอแทน ในวันที่เราพบเด็กชายจอมพลลูกแม่ดวงเด่นจอมใจ เราไม่เห็นหนูจอมไพร ลูกสาววัย 3 ขวบเศษของเธอ คาดว่าแม่เอาไปฝากไว้กับแม่ดวงแก้ว แล้วหลบมาตกลูก พอมาวันที่ 17 กันยายน 2568 โขลงแม่ดวงดาวหางสั้น พร้อมแม่ดวงเด่นจอมใจและจอมพลน้อย ก็มารวมโขลงกับแม่ดวงแก้วอีกครั้งที่ทุ่งกวาง และตอนนั้นนั่นเองเราก็พบหนูจอมไพรกลับมาอยู่ในโขลงแล้ว ในโขลงแม่ดวงแก้วมีพี่น้องครบหน้าคือกุนเชียงคชรัตน์ คชาคชรัตน์ และดวงใหม่คชรัตน์ มีพลายน้อยศรรามที่ติดตามมา เพราะไม่อยากเป็นพลายขอบโขลง และยังมีแม่ดวงดี พร้อมลูกชายดวงเอกรวมอยู่ด้วย รวมทั้งหมดเป็น 14 ชีวิตในโขลง ช้างแรกเกิดทุกตัวต้องลุกขึ้นยืนและหัดเดินภายใน 30 นาทีแรก และต้องได้รับน้ำนมแม่ภายใน 24 ชั่วโมง จากนั้นแม่ก็จะพาเดินบ้าง พักบ้าง แต่ช้างเกิดมาเพื่อเดิน เดิน และเดิน แม้จะนอนเพียง 10 ถึง 30 นาที แม่ก็จะพาเดินต่อทันที นี่คือวิถีของช้าง สัตว์นอนน้อยที่แข็งแกร่ง ผู้ติดตามช่องนานาต่างๆ ทองปนคำพันธ์ คงคุ้นชื่อช้างมากมายในเครือแม่ด้วนจำนวน 59 ชีวิต ที่ผ่านเลนส์กล้องช่างภาพและถูกตั้งชื่อไว้ครบทุกตัว ไม่นับช้างพลายที่ถึงวัยเจริญพันธุ์ออกจากโขลงไปเป็นช้างตกมันแล้ว แม้จะจำชื่อยาก แต่ถ้าอยากจำจริงๆ ก็ย่อมมีวิธีจดจำจนได้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พลายทองปนนานาต่างๆ ด้วยครับ สวัสดีครับ